อย่างที่ทราบกันดีครับว่าชาวอเมริกันนั้นมีรสนิยมความชื่นชอบที่แตกต่างจากหลายๆชาติบนโลกใบนี้ การรับชมกีฬาความเร็วก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน ทั่วโลกอาจจะชื่นชอบใน Formula 1 ใน MotoGP แต่ที่สหรัฐอเมริกา กีฬาความเร็วอันดับหนึ่งของที่นั่นคือ NASCAR NASCAR คืออะไร เสน่ห์ของการแข่งขันนี้อยู่ตรงไหน ติดตามรับชมรับฟังกันได้ที่นี่นะครับ
Wonder Wheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็ว เล่าเรื่องโดยเจษฎาบุญประสม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ Wonder Wheel มหัศจรรย์ยนต์กับคนรักความเร็วโดยผม JVP เจษฎาบุญประสม เรื่องราวบนโลกยนตกรรมทั้ง 2 ล้อ 4 ล้อไม่ว่าจะเป็นในสนามแข่งบนท้องถนน ในมังงะอนิเมะภาพยนตร์ซีรีส์มีมาให้ได้รับชมรับฟังกันที่นี่เช่นเคยนะครับ และก่อนอื่นเลย ขอให้ทุกท่านโปรดกดไลค์กด Subscribe กดแจ้งเตือนติดตามทุกช่องทางของทาง Main Stand เอาไว้ด้วยนะครับอ่ะครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในเรื่องที่หลายๆคนเรียกร้องกันมาในคอมเมนต์ว่าอยากให้เราเล่าให้ฟังกับ NASCAR จริงๆแล้วเนี่ยผมก็มีความคิดว่าอยากจะเล่าเรื่องนี้อยู่พักหนึ่งแล้วแต่ต้องรอกระแสตอบรับอะไรพวกนี้กันนิดหน่อยแต่ทีนี้มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ช่วงปลายเดือนตุลาคม 2022 กับสิ่งที่เรียกว่า video game move อย่างที่ทุกท่านได้เห็นไปแหละครับการซิ่งชนิดที่ว่าหลุดมาจากในวิดีโอเกมนี้ได้สร้างความตื่นเต้นได้สร้างความสนใจแม้แต่กับคนไทยที่กีฬาอเมริกันเนี่ยไม่ค่อยจะอยู่ในความนิยมเท่าไหร่นักสงสัยว่าเฮ้ยนี่มันคืออะไร NASCAR มันมีอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอนั่นแหละครับมันเลยเป็นโอกาสที่ดีในการที่ว่าผมจะได้เล่าเสียทีว่า NASCAR คืออะไรเสน่ห์ของการแข่งขันนี้อยู่ที่ตรงไหนโอเคเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องเริ่มที่ชื่อของ NASCAR ก่อนชื่อของ NASCAR เนี่ยจริงๆเนี่ยไม่ได้เป็นชื่อเรียกรถหรือประเภทอะไรต่างๆแต่อย่างใดครับแต่มันเป็นชื่อของสมาคมที่จัดแข่งขันกีฬานี้ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับอเมริกันเกมอย่าง NFL ที่ย่อมาจาก National Football League NBA ที่ย่อมาจาก National Basketball Association NASCAR ย่อมาจากคำว่านี้ครับ National Association for Stock Car Auto Racing แน่นอนดูจากคำย่อการแข่งขันรถนี้มันคือใช้รถประเภท Stock Car พูดให้เข้าใจง่ายๆมันคือการแข่งขันรถที่รถคันที่ใช้แข่งเนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปแล้วนำมาใช้แข่งขันกันเพียงแต่ก็อย่างที่ทราบวันนี้ครับมันจะต้องมีการปรับแต่งการ modify เพื่อให้เหมาะสมกับการแข่งขันอยู่พอสมควรตรงเนี้ยมันเลยทำให้ NASCAR เนี่ยแตกต่างจากการแข่งขันรถอย่าง Formula 1 หรือว่า MotoGP ที่ทั้งสองรายการนี้เป็นรถสูตรสร้างเพื่อการแข่งขันอย่างเดียวถึงแม้ว่า MotoGP อ่ะมันจะคุ้นเคยหน่อยเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันก็คือมอเตอร์ไซค์ Superbike กับ MotoGP รูปร่างหน้าตาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นัก ซึ่ง NASCAR มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ รถที่ใช้ในการแข่งขันมันก็คือรถที่สามารถซื้อหาในท้องตลาดได้ แต่นั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในยุคอดีตกาล เราต้องบอกตรงนี้ก่อนว่า NASCAR ในปัจจุบันเนี่ยชื่อรุ่นรถน่าจะเป็นเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นครับที่สามารถเชื่อมโยงระหว่างรถบนท้องถนนกับรถใช้ในการแข่งขันจริง เพราะว่าทุกวันนี้ NASCAR เนี่ยเป็นรถแข่งที่เปรียบเสมือนรถเฟรมละสร้างขึ้นไม่ใช่ในการแข่งขันโดยเฉพาะ เพียงแต่ว่าติดสติ๊กเกอร์ให้มีรูปร่างหน้าตาของรถคล้ายกับรถบนท้องถนน ซึ่งรุ่นรถที่ใช้ในการแข่งขัน NASCAR เนี่ยมันก็จะเป็นชื่อรุ่นที่คนรักความเร็วคุ้นหูเป็นอย่างดี Chevrolet Camaro Ford Mustang Toyota Camry Camry เนี่ยก็คือ Camry เดียวกับที่เป็นรถหรูบ้านเรานั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าในอเมริกาเนี่ย Camry ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมเช่นกัน และก็ถูกนำมาสวมชื่อใช้ในการแข่งขันด้วย หรือจะเป็น Toyota Supra แล้วก็มีรถกระบะด้วยนะครับสำหรับ NASCAR ก็มี Ford F150 Chevrolet Silverado แล้วก็ชื่อรุ่นรถเหล่านี้เป็นชื่อที่มีขายในท้องตลาด และถูกนำมาใช้ในการแข่งขัน อย่างที่บอกฮะใช้แค่ชื่อตัวรถจริงๆนั้นสร้างเพื่อการแข่งขันแล้วในปัจจุบันนี้นะครับผมอย่างไรก็ตามถึงแม้ผมจะได้กล่าวไปว่า NASCAR ทุกวันนี้คำว่า Stock Car เนี่ยมันสต็อกแค่ชื่อรุ่นเท่านั้น ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์จริงๆแล้วคำว่า NASCAR ก็มีจุดเริ่มต้นจากคำว่า Stock Car จริงๆนั่นแหละครับเพราะว่ามันเกิดจากสิ่งที่คนรักความเร็วนั้นนิยมทำกัน นั่นก็คือการเอารถไปซิ่งบนท้องถนนนั่นเอง ย้อนกลับไปในช่วงสักต้นศตวรรษที่ 20 ชาวอเมริกันที่เป็นดินแดนที่ผลิตรถยนต์ได้เยอะแยะมากมาย ก็มีความต้องการสนองความเร็วครับ และก็แข่งขันกันด้วยว่าใครเจ๋งกว่ากัน ก็เลยเป็นการเอารถไปซิ่งบนท้องถนน แน่นอนว่าการซิ่งรถบนท้องถนนนั้นเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย แล้วก็สภาพเส้นทางบนท้องถนนนั้นมีความหลากหลายแตกต่างกันไป ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคตามที่กล่าวมานะครับ ผิดกฎหมายถนนบางทีก็เป็นหลุมเป็นบ่อ แต่การซิ่งรถแบบนี้มันทำให้คนที่มีหัวทางธุรกิจเริ่มมองเห็นว่า เอ้ย มันน่าจะต่อยอดได้ มันน่าจะต่อยอดสู่การแข่งขันที่ถูกกฎหมาย และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มากกว่านี้ ที่สุดแล้วการก่อตั้ง NASCAR สมาคมที่ใช้จัดการแข่งขันรถเนี่ยก็เกิดขึ้นในปี 1948 แน่นอนครับ มันเป็นเรื่องตามสไตล์อเมริกันอยู่แล้ว การแข่งขันกีฬาต่างๆนี่ก็จะมีการตั้งสมาคมเพื่อควบคุมการแข่งขันออกกฎกติกาต่างๆ เพื่อใช้บังคับให้ทุกคนที่จะเข้ามาแข่งขันนั้นปฏิบัติตามนั่นเองนะครับผม อย่างไรก็ตามครับ ด้วยความที่ชื่อ NASCAR เนี่ยมันถูกใช้อย่างมากมาย คนก็เลยเข้าใจว่าการที่เอารถแข่งล้อปิดเหมือนกับรถบ้านเนี่ยมาวิ่งรอบสนามวงรีเนี่ยก็เลยเป็นรถแบบ NASCAR ไปซะหมด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรถที่ใช้ประเภทจริงคือ Stock Car แต่ว่าชื่อ NASCAR เนี่ยเป็นชื่อที่ควบคุมการแข่งขันนั่นเองนะครับผมอย่างไรก็ตามมันไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่คนจะเข้าใจเช่นนั้น เพราะว่าถึงแม้ NASCAR จะแข่งขันอยู่ในสหรัฐอเมริกา แต่นี่คือกีฬาความเร็วที่ได้รับความนิยม สุดๆ ชนิดที่ว่ากีฬาสากลแห่งโลกความเร็วที่หลายๆ คนคุ้นเคยอย่าง F1 หรือ MotoGP นั้นก็ไม่สามารถสู้ได้ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำเอาเรตติ้งทางโทรทัศน์มาเทียบได้เลย F1 ในสหรัฐอเมริกาเมื่อฤดูกาล 2021 เนี่ยเรตติ้งคนดูอยู่ที่ 0.94 พูดง่ายๆครับก็คือใน 100 คนจะมีคนดู 0.94 คนก็เกือบ1คน ซึ่งอันที่จริงก็ไม่ถึงกับเลวร้ายนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่กว้างขวางผู้คนประชากรมากมาย แต่ถ้าเทียบกับ NASCAR เนี่ยเรตติ้งเฉลี่ยของ NASCAR เนี่ยอยู่ที่ระหว่าง 1.3 ถึง 2.79 พูดง่ายๆฮะใน 100 คนจะมีคนดู NASCAR 1.3 คนถึง 2.79 คน ซึ่งถือว่าเยอะเมื่อเทียบกับกีฬาความเร็วอื่นๆ และที่เราบอกว่า NASCAR คือกีฬาความเร็วหนึ่งของสหรัฐอเมริกานั้นไม่ใช่เรื่องเกินจริงแต่อย่างใดครับ เพราะว่าถึงแม้ในสหรัฐอเมริกาจะมีการแข่งขันอีกรายการที่ใหญ่ไม่แพ้กันก็คือ IndyCar IndyCar เป็นการแข่งขันรถล้อเปิดคล้ายๆกับ F1 สนามที่ใช้การแข่งขันก็จะคล้ายๆกับทาง NASCAR เหมือนกัน ก็จะมีสนามรูปวงรีเป็นหลัก และก็มีสนามที่เป็น circuit แต่มักจะใช้คำว่า road course นะครับผม IndyCar เรตติ้งเฉลี่ยในสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ 1.22 เฉลี่ยต่อ 100 คนจะมีคนดู IndyCar 1.22 คน ซึ่งก็ยังเทียบ NASCAR ไม่ติด เรื่องเรตติ้งเนี่ยนะครับ มันเลยเป็นเครื่องยืนยันหลักฐานที่ชัดเจนเลยว่า ชาวอเมริกันนั้นมีรสนิยมการดูกีฬาที่แตกต่างจากหลาย ๆ ประเทศในสากลโลก เช่นเดียวกับรสนิยมในเรื่องอื่น ๆ อย่างไรก็ตามสาเหตุที่ NASCAR ได้รับความนิยมเนี่ยมันก็มีเหตุผลของมัน เราย้อนกลับไปที่เรื่องสนามการแข่งขันนะครับผม อย่างที่ทราบกันดีครับว่าจะ NASCAR จะ IndyCar เนี่ยรูปแบบการแข่งขันนั้นจะมีอยู่ 2 แบบหลัก ๆ ก็คือสนามแบบวิ่งบนลู่หรือ Oval Course แล้วก็เป็นสนามลักษณะถนนหรือ Road Course ซึ่ง Road Course ก็จะคล้ายๆกับสนาม circuit ในการแข่งขันกีฬาความเร็วอื่นๆนั่นเอง ถ้าเราไปดูปฏิทินของ NASCAR เนี่ยเราจะเห็นว่าสนามแบบ Oval Course นั้นมีมากกว่าสนาม Road Course เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ถามว่าทำไม NASCAR ถึงต้องมาแข่งสนามรูปวงรี มองมุมนึงมันดูน่าเบื่อนะ รถวิ่งวนไปวนมาบน track แบบเดิมๆ ซ้ำๆ หลายร้อยรอบ แต่ไอ้ความน่าเบื่อแบบนี้แหละครับ มันกลับกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้คนอเมริกันเนี่ยชื่นชอบและหลงรัก NASCAR เพราะว่ามันทำให้การแข่งขันนั้นคาดเดาไม่ได้ เป็นที่ทราบกันดีว่าธรรมชาติของคนอเมริกัน โดยเฉพาะในเรื่องการชมกีฬานั้น พวกเขาไม่ชื่นชอบกีฬาที่ดูจะมีความผูกขาดตำแหน่งแชมป์คือเก่งยังไงเก่งอย่างนั้น อันนี้เนี่ยชาวอเมริกันมักจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ NASCAR ก็เลยหลักๆ จะเป็นการแข่งขันแบบสนามวงรี บี้กันในพื้นที่แคบๆ บี้กันในแค่ทางวงกลมนั่นแหละครับ เพราะว่ามันเอื้อต่อการที่จะทำให้เหตุการณ์ต่างๆ ที่คาดเดาไม่ได้เนี่ยเกิดขึ้นมากที่สุด ถึงแม้ว่าที่สุดแล้วจริงๆเนี่ย NASCAR ก็จะมี นักแข่งที่เก่งๆที่สามารถคว้าแชมป์ได้แทบจะเสมอๆแต่ถึงกระนั้นความสูสีนั้นมันแตกต่างจาก F1 หลายๆสนามเราจะเห็นเลยว่าบางสนามผู้ชนะเนี่ยทิ้งคู่แข่งเป็นทุ่งน็อกรอบรถที่ช้ากว่ากันอย่างเมามันบางสนามเนี่ยมีแค่คนที่ขึ้นโพเดียมเท่านั้นนะครับที่ไม่ถูกน็อกรอบนอกนั้นถูกน็อกรอบหมดส่วน NASCAR เนี่ยรถมักจะเกาะกลุ่มกันอยู่แทบจะตลอดอาจจะมีบางคันที่ได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุต้องเอาไปซ่อมจนถูกน็อกรอบไปบ้างแต่มันก็จะมีช่วงที่รถที่ถูกน็อกรอบก็จะสามารถคืนอันดับกลับมาอยู่ในรอบปกติได้ง่ายหน่อยและด้วยความที่ว่าเบียดบี้กันจนมาลุ้นกันในช่วงสุดท้ายนั่นแหละครับมันเลยทำให้เพียงพอล่ะต่อการที่จะทำให้ชาวอเมริกันเนี่ยมองว่า NASCAR ไม่ได้ผูกขาดจนเกินไปมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกครับ NASCAR ที่นักแข่งคนใดคนหนึ่งจะคว้าแชมป์แบบ5สนามติด7สนามติดมีเหมือนกันที่นักแข่งคนหนึ่งอาจจะคว้าแชมป์ได้5สนาม7สนามแต่มักจะไม่ติดต่อกันมันมักจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้ชนะอยู่เรื่อยๆหรือบางสนามผู้ชนะก็ไม่ถึงกับคาดคิดเลยก็ดีนอกจากนี้ยังมีอีกหลายๆเรื่องที่น่าสนใจซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นั่นก็คือ NASCAR เป็นสนามที่อย่างที่บอกครับแคบในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่านั่นนะไม่ได้หมายความว่าขนาดสนามโดยรวมอะไรพวกนี้นะแต่หมายถึงว่าลู่ในการวิ่งของรถเนี่ยแคบมันจะวิ่งได้แค่ประมาณสัก2เลน3เลน4เลนไม่เกิน4เลนระนาบกันเท่านั้นนั่นหมายความว่าโอกาสชนนั้นง่ายมันเอื้อในความเป็นจริงมันอาจจะต้องใช้คำนี้มันเหมือนกับบีบให้นักแข่งต้องพร้อมรับแรงกระแทกพร้อมปะทะกันพลาดนิดเดียวสามารถชนรถคันข้างๆได้เลยและกลายเป็นการชนแบบลูกโซ่จนรถหลายๆคันพินาศวินาศสันตโลไปตามๆกัน ถึงแม้ว่า ไม่มีแฟนกีฬาไม่มีนักกีฬาคนไหนหรอกที่อยากจะเห็นนักกีฬาอยากเห็นตัวเองมาเสี่ยงชีวิตกับการแข่งขันจากการประสบอุบัติเหตุแบบนี้แต่ไอการชนแบบตูมตามวินาศสันตโลเนี่ยแหละครับมันเป็นเอกลักษณ์ของ NASCAR ที่ทำให้หลายๆคนถอนตัวไม่ขึ้นแฟนกีฬาหลายๆคนเนี่ยถึงกับยอมรับสารภาพเองนะครับว่ามันเป็น guilty pleasure หรือแบบมันเป็นความสุขมันเป็นความชื่นชอบที่บางทีรู้สึกผิดในใจอ่ะคือแบบเวลารถชนกันใน NASCAR ทีไรนี่คืออดเฮไม่ได้อะครับ <laughs> แล้วบางทีมันไม่ได้จบแค่การชนนะด้วยความที่นักแข่งเนี่ยสู้เพื่อชัยชนะอยู่แล้วการเบียดการชนบางทีมันทำให้เขาเสียโอกาสที่สุดแล้วมันก็เลยเกิดอะไรครับวางมวยครับผมคือแบบออกจากรถได้บางทีแบบปรีมาวิ่งมาซัดหน้าคู่กรณีกันเลยก็มี NASCAR จะได้เห็นการที่นักแข่งเนี่ยชกต่อยกันแทบจะเป็นเรื่องปกติเลยทีเดียวไม่เพียงเท่านั้นอีกสิ่งหนึ่งที่ถือเป็นผลประโยชน์เป็นผลพลอยได้จากการที่รถชนกันเรตติ้งทางโทรทัศน์ครับเมื่อมีการชนกันทีไรจะมีธงเหลืองหรือบางทีถึงขั้นธงแดงต้องยุติการแข่งขันเรตติ้งผู้ชมณเวลานั้นจะพุ่งพรวดทันทีพอมีรถชนปุ๊บอ่ะคนก็ต้องกลับมาดูแล้วว่าเฮ้ยมันชนอะไรกันมันวินาศสันตโลขนาดไหนนั่นแหละครับผมมันเลยทำให้การชนกันของ NASCAR เนี่ยกลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้หลายๆคนติดการแข่งขันนี้ชนิดงอมแงมเลยทีเดียวอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นครับว่า NASCAR เนี่ยอยู่คู่กับสังคมอเมริกันมานานมากตั้งแต่ หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ในขณะเดียวกันคุณทราบกันดีอยู่แล้ว ไอเดียความที่เป็นอเมริกันเนี่ยแหละ กีฬาสำหรับชาวอเมริกันไม่เคยเป็นเพียงแค่การแข่งขันกีฬาครับ กีฬาของชาวอเมริกันนั้นจะต้องมีความบันเทิงด้วย และ NASCAR เป็นหนึ่งในการแข่งขันที่ประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียวกับการที่ทำให้มันเป็นกีฬาที่แบบเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี บรรยากาศในสนามแข่ง NASCAR เนี่ยมันจะเหมือนกับงาน festival เปิดโอกาสให้ครอบครัวเนี่ยมาใช้เวลาทำกิจกรรมร่วมกัน บางทีก็จอดรถข้างสนามปิ้งย่างบาร์บีคิวซดเบียร์ feeling tailgate party เหมือนกับเวลาที่พวกเขาไปดูการแข่งขันอเมริกันฟุตบอล NFL ไม่เพียงเท่านั้นสนามของ NASCAR ส่วนใหญ่เลยนะครับ มีความจุมหาศาลระดับ 100,000 คน สนามที่ใหญ่ที่สุดอย่าง Indianapolis Motor Speedway ที่ใช้ในการจัดแข่งขัน Indy 500 ด้วย ซึ่งผมเคยเล่าเมื่อครั้งอดีตกาลไปแล้วกับ Indy 500 นะครับผม Indianapolis Motor Speedway เนี่ยสามารถจุผู้ชมได้ถึง 257,325 คนทีเดียว นั่นถือว่ามากมหาศาลจนซื้อตั๋วให้คนทั้งบ้านไปดูก็ได้ และด้วยความที่สนามแข่งส่วนใหญ่เป็นรูปวงรีนะนั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าผู้ชมทุกจุดของสนามจะเห็นการแข่งขันแทบทั้งหมด ไม่ว่าคุณอยู่จุดไหน ฉากแอคชั่นต่างๆ จะมีมาให้คุณรับชมรับฟังกันอย่างทั่วถึง ไม่ต้องสังเกตจากจอยักษ์ที่ตั้งเหมือนกับการแข่งขันพวก circuit ต่างๆ สิ่งเหล่านี้นะครับมาเลยทำให้คนดู NASCAR บางทีเนี่ยพวกเขาไม่ได้เข้ามาดูการแข่งขันนะพวกเขามาปาร์ตี้นั่งดูการแข่งขันไปแบบสนใจบ้างไม่สนใจบ้าง กระดกเบียร์งับฮอทดอกงับเนื้อเฮฮาปาร์ตี้กันไป นอกเหนือจากนี้ ในขณะที่กีฬาอย่าง F1 เนี่ยถึงแม้ว่านักแข่งก็จะมีอยู่ประมาณ 20 คนบวกลบ แต่คนที่ดังๆ ระดับเป็นที่จดจำทั่วโลกอาจจะมีไม่มากนัก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ลุ้นแชมป์ประจำปี แต่ NASCAR ด้วยความที่มันสูสีมันคาดเดาไม่ได้ นักแข่งแทบทุกคนเกิน 10 คนแน่ๆครับ จะดังมากในหมู่คนดู NASCAR เหมือนกับเป็นระดับ rockstar เลยทีเดียว บางคนเป็นนักกีฬาที่มีคนเชียร์ แต่บางคนก็เป็นนักแข่งที่มีแต่คนแช่ง อาจจะด้วยสไตล์การขับที่ดุดันโผงผางเกินไป หรือว่าชอบหาเรื่องชาวบ้านอะไรประมาณนี้ มันเลยทำให้สีสันของ NASCAR นั้นมีมากเป็นพิเศษ มีทั้งตัวดีตัวร้าย tweener คือเป็นทั้งคนดีคนร้าย ให้ได้ชมให้ได้เชียร์และให้ได้แช่งนั่นเอง อีกอย่างที่สำคัญที่ทำให้ NASCAR ได้รับความนิยมในสหรัฐอเมริกาอย่างล้นหลามก็คือถ่ายทอดสดทั่วประเทศนะครับกีฬานี้ แล้วคนที่ถือลิขสิทธิ์ก็คือ Fox ซึ่งเป็นเครือข่ายโทรทัศน์ชื่อดังของประเทศ นั่นเท่ากับว่าคุณสามารถติดตามชมการแข่งขันได้ง่ายมากๆเลยทีเดียว หรือหากคุณต้องการจะอยู่ที่สนาม ไม่เพียงเท่านั้นการแข่งขัน NASCAR ส่วนใหญ่ โดยเฉพาะในรุ่นใหญ่อย่าง Cup Series จะแข่งขันกันในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ เป็นช่วงเวลากิจกรรมครอบครัวอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าคุณจะไปดูที่สนามก็ได้ หรือคุณจะอยู่ที่บ้านนั่งกินอะไรไปด้วยดู NASCAR ไปด้วย หรือตัดสลับกับ American Football NFL สลับช่องกันดูก็ได้เช่นกัน แต่ถึงกระนั้นครับมัน ก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ NASCAR เนี่ยเป็นกีฬาที่สามารถสะท้อนความเป็นอเมริกันชนได้อย่างเต็มปากเต็มคำ ส่วนหนึ่งแน่นอนมันมาจาก mindset มันมาจากแนวคิดของคนสหรัฐอเมริกาเอง ที่พวกเขามองว่าชาติของเรานั้นดีที่สุดในโลกไม่มีชาติใดดีไปกว่านี้อีกแล้ว และพวกเขานิยมชมชอบอะไรที่ American made เสมอ มันเลยทำให้ชาวอเมริกันหลายคนเนี่ยมองว่า NASCAR คือการแข่งขันรถที่ดีที่สุดในโลกแม้แต่ F1 หรือ MotoGP เนี่ยก็ไม่สามารถทัดเทียมได้อะไรประมาณนี้ ไม่เท่านั้นครับ NASCAR ยังเป็นการแข่งขันกีฬาที่แทบจะไม่มีชาวต่างชาติมาลงแข่งขันเลย มันอาจจะมีอยู่บ้างแหละ แต่มันไม่บ่อยนะ มันเลยทำให้ NASCAR เนี่ยใส่ความเป็นอเมริกันชนได้อย่างเต็มปากเต็มคำ มีสนามในสหรัฐอเมริกาที่จัดเป็นธีมด้วยนะครับผม มันจะมี1 race ในฤดูกาลเลยนะครับของ NASCAR ที่เปลี่ยนธีมเป็นรำลึกทหารผ่านศึกในวัน Memorial Day ก็คือรายการ Coca-Cola 600 ที่ Charlotte Motor Speedway รายการนี้หลายๆคนอาจจะคุ้นกับภาพยนตร์แผนปล้นลัคกี้โชคดีนะโลแกน ซึ่งธีมการแข่งขันที่อยู่ในเหตุการณ์นั่นก็คือ Coca-Cola 600 นั่นแหละครับมันเป็นรายการที่รถแต่ละคันเนี่ยมักจะถูกตกแต่งให้มีความเป็นอเมริกันเต็มสูบ Star and Stripe ธงชาติอเมริกันเนี่ยสร้างสรรค์ลวดลายได้เต็มที่ แล้วแบบชื่อนักแข่งเนี่ยปกติแล้ว NASCAR เนี่ยจะมีการติดชื่อนักแข่งไว้ที่กระจกหน้ารถเลย เพื่อให้ดูในการถ่ายทอดสดง่ายๆเข้าใจว่าเบอร์นั้นเบอร์นี้เป็นรถของใครใน Coca-Cola 600 เป็นการแข่งขันที่ชื่อหน้ารถของนักแข่งเนี่ยถูกเปลี่ยนครับเป็นชื่อรำลึกทหารผ่านศึกที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ NASCAR สนามหนึ่งมีรถลงแข่งขันประมาณ 40 คัน นั่นเท่ากับว่าอย่างน้อยๆจะมีชื่อทหารผ่านศึก 40 คนที่ได้รับการเชิดชูผ่านรถแข่ง บางทีมันก็เป็นอีเวนท์ที่แบบทำให้ชาวอเมริกันผู้รักชาติ ญาติสนิทมิตรสหายของทหารที่จากไปได้รู้สึกอบอุ่นหัวใจ ว่าอย่างน้อยการเสียชีวิตของคนที่เรารักก็ไม่ได้สูญเปล่า มีคนรำลึกถึงนั่นเองนะครับผมที่สุดแล้วหากจะหาเหตุผลว่าเหตุใดเนี่ย NASCAR ถึงเป็นกีฬาแข่งรถอันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกา มันก็คงจะเป็นแบบนี้ครับ มันกลายเป็นวัฒนธรรมการดูกีฬาความเร็วของชาวอเมริกันไปเลยว่าเนี่ยแหละมันต้องมีทั้งความเป็นกีฬา มีการแข่งขันที่สูสี และมีความบันเทิงจากหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นในสนามที่มีทั้งการชนวินาศสันตโล นักแข่งลุกขึ้นมาต่อยกันเอง อะไรประมาณนี้ แล้วก็ความบันเทิงนอกสนาม ชมไปด้วย กินไปด้วย ดื่มไปด้วยอะไรประมาณนี้ นั่นแหละครับ เรื่องราวของ NASCAR กีฬาความเร็วอันดับหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกา ผมต้องยอมรับว่ากีฬาความเร็วของทางสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็น NASCAR หรือ IndyCar เนี่ยค่อนข้างจะอยู่ห่างไกลคนไทยพอสมควร ส่วนหนึ่งก็คือ time zone เวลาที่แตกต่างกัน การแข่งขันส่วนใหญ่ในสหรัฐอเมริกามักจะมีขึ้นในตอนดึกของบ้านเรา เพราะว่าห่างกันครึ่งโลกครับผม มันค่อนข้างจะยากในการติดตามชม แต่ถ้าเกิดมีโอกาสบางทีคุณอาจจะลองหาดูไฮไลท์ใน YouTube อะไรพวกนี้ดูบ้างว่าแบบมันก็จะมีความบันเทิงให้ได้ดูแบบนี้แหละ มันจะมีการชนวินาศสันตโรบ้างบางทีก็แบบนักแข่งต่อยกันเองบ้าง หรือแบบ video game move อย่างจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วออกเลนนอกไถกำแพงทัดให้ หวังว่าจะแซงอันดับได้ แล้วมันก็ดันทำได้จริงๆ แต่ไม่ใช่ทำได้ทุกครั้งไปเสมอไปนะครับเนี่ยแหละครับความบันเทิงของ NASCAR มันก็เลยแบบว่า ถ้าเกิดคุณได้ลองดูบางทีคุณอาจจะชอบขึ้นมาก็ได้นะครับผมคิดอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้ดู NASCAR ชอบความพิเศษของมันตรงไหนบ้างความวินาศสันตโรของมันตรงไหนบ้าง ความแบบคาดเดาตรงไหนไม่ได้อีกบ้าง บอกกันมาได้ในคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็เช่นเคยครับ หากอยากให้เราเล่าเรื่องไหนอีกบอกมาในคอมเมนต์เช่นกัน และแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งเตือนติดตามทุกช่องทางของ Main Stand ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Wonder Wheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็ว ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบคอนเทนต์ในช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับหรือว่าแวะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก 700,000 ซับนะครับหวังว่าสิ้นปีนี้มันจะไปถึงตัวเลข 700,000 ซับนะครับอยากให้ถึงเร็วๆนะครับส่วนใครที่อยากจะดูย้อนหลังนะครับเรามีคอนเทนต์มากมายแวะเข้าไปกดดูได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องทางในพอดแคสต์นะครับก็เลือกได้เลยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับ Main Stand Thailand ครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ